สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าวัน อังคารครับ วันนี้เราก็เหมือนเดิม ใช่วันนี้เราก็จะเดินไปดูบ่อน้ำเหมือนเดิมครับ ครับเขาก็ได้ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วครับ ตัดหญ้าที่แรกมันรก เลยเขาก็ตัดหญ้าครับเป็นทางเดินครับไป ผมจะพาท่านผู้ชมเดิน ลุกมาเร็ว น้ำค้างก็เยอะ ช่วงเช้า ขอรถตัดหญ้ามาตัดครับ ถ้าไม่ตัดก็เดินไม่ได้เลยเนี่ยมันรก อันตรายเสียวงูเสียวงูครับ เลยเอา รถไถมาตัด จะมีปลาหรือเปล่าดูครับนี่ ปลาไม่มีหรอกมั้ง ว่า น้ำที่อื่นเขาเต็มบ่อหมดแล้วแต่น้ำอยู่นี่ ไม่เต็ม อะไร มันต้องลอกใหม่ทำใหม่อะไรใหม่เนี่ยต้องพัฒนาแล้วบ่อหมู่บ้านเนี่ย รู้แต่ใช้กันแต่ไม่รู้พัฒนากัน ปล่อยให้บ่อรกร้างครับ มันไม่ใช่ว่าบ่อน้อยๆครับบ่อใหญ่ครับเนี่ย ถ้าช่วยกันอะไรกัน น้ำก็ได้เก็บอยู่ได้นานครับ ตอนนี้ก็รู้แต่ใช้อย่างเดียว โอ้แย่แย่ชีวิต ฝั่งนี้ก็รกครับเป็นศาลเก่า โอ้รกหมดละ ครับ ก่อนครับ เคยสะอาดสะอ้านครับดูดิ รกหมดละ ถ้ารู้จักมาช่วยกันมาพัฒนาครับน้ำก็อยู่ นี่ก็รู้แต่ใช้อย่างเดียว บ่อรกร้างหมดแล้วเนี่ย โอ้แย่ชีวิต ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ มันเป็นบ่อใหญ่นะ ไม่ใช่บ่อน้อยๆนะ สามารถเก็บน้ำได้เยอะเลยเนี่ย แต่รู้แต่ใช้แต่ไม่รู้พัฒนา ใช้อย่างเดียว นี่นะเดินเข้ามาได้ครับเนี่ย ถ้าเขาไม่ตัดก็เดินเข้ามาไม่ได้ว่ามันหญ้ามันสูงครับ สูงเยอะ ไป แดดก็พระอาทิตย์ก็ขึ้นสว่างครับ ก็วันศุกร์นี่ก็เป็นวันลอยกระทงแล้ว เดือนอาจจะหงาย เดือนหงายอ่ะ คุณหงายอ่ะ วันนี้ก็ลมไม่มีครับ ลมนิ่งเลย ลมนิ่ง ดูยอดไผ่ครับ ดูยอดเนี่ย ยอดต้นมะขามเทศนี่ก็ <laughs> ไป เราเดินดีกว่า รู้แต่ใช้ สวัสดีชาวทุกคนนะครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ก็สวัสดีครับ